ครัวเตยหอมสวัสดีครับ อาหารตามสั่งง่ายๆ by ครัวเตยหอม วันนี้จะมีเมนูอะไรมานำเสนอเพื่อนๆไปดูกันเลยครับสำหรับเมนูในวันนี้ครับเป็นเมนูที่ลูกค้านำวัตถุดิบมาให้ผมทำครับเป็นปลาสวายครับนำมาทำเป็นแกงป่าครับ ลูกค้าท่านนี้ให้พริกแกงเผ็ดมาด้วยครับ กลัวจะไม่เผ็ดครับ บอกว่าให้เอารสชาติจัดเต็มได้เลยครับ ดูจากปริมาณปลาแล้วน่าจะประมาณโลเศษๆครับ เราไปเริ่มวิธีการทำกันได้เลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆนำปลาของเราไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วไปเริ่มทำแกงป่าให้ลูกค้าของเราได้เลยครับ อันดับแรกเปิดไฟตั้งกระทะได้เลยครับ ใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อยครับ แล้วก็ใส่พริกแกงของเราลงไปได้เลย ลูกค้าเน้นย้ำว่าพริกแกงที่ให้มาใส่ให้หมดครับ ผมก็เลยใส่ลงไปหมดเลยครับ รับรองเลยว่าเผ็ดถึงใจลูกค้าแน่นอนครับ ผัดพริกแกงของเราจนมีกลิ่นหอมครับ ให้เพื่อนๆผัดไปประมาณ 2-3 นาทีครับ หรือจนกว่าพริกแกงของเราจะมีกลิ่นหอมครับ จากนั้นค่อยเพิ่มใส่น้ำซุปครับ กะดูปริมาณปลาของเราครับ แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปได้เลยครับ ประมาณสัก 2 กระบวยก่อน แล้วค่อยเติมทีหลังก็ได้ถ้าไม่พอจริงๆ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆรอน้ำแกงของเราเดือดก่อนครับ แล้วค่อยทยอยใส่ปลาของเราลงไป ทยอยใส่ปลาของเราลงไปทีละชิ้นนะครับ ไม่ต้องรีบครับ อย่าให้ทับกันครับ ลูกค้าท่านนี้ไม่ชอบทานผักครับ เขาบอกว่าห้ามใส่ผักทุกชนิดครับ ยกเว้นใบกะเพราอย่างเดียวครับ เมื่อเพื่อนๆใส่ปลาของเราลงไปหมดแล้วกะดูน้ำกับปลาให้ดีๆครับ เพราะว่ากว่าปลาของเราจะสุก น้ำของเราก็จะแห้งลงไปอีกนิดหน่อยครับ เสร็จแล้วปิดฝาได้เลยครับ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีครับ หลังจากนั้นเราค่อยมาดูกันครับ 10 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกครับ ตอนนี้ปลาของเราใกล้สุกแล้วครับ เรามาปรุงกันได้เลยครับ เครื่องปรุงรสของเราจะมีแค่ 3 อย่างครับ 1 น้ำปลาครับประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะ 2 น้ำตาลครับประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ และ 3 ผงนัวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ หลังจากที่ปรุงเสร็จให้เพื่อนชิมรสได้ตามต้องการเลยครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับใส่ข้าวคั่วประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาไม่นานครับประมาณ 2-3 นาทีก็ตักเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยครับ เรียบร้อยครับผม แกงป่าปลาสวายที่ลูกค้าต้องการเรียบร้อยแล้วครับ เราไปจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยครับ หวังว่ารสชาติจะถูกใจคุณลูกค้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆทำตามเมนูนี้ได้ไหมครับ หวังว่าคงไม่ยากเกินไปนะครับ
หมูหวาน
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวเตยหอมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
หมูเค็มหมูเค็ม